ถ้าติดหนึ่งมาแรงศิวดลให้บอสจบเลยห้าพันบาท
โด
แต่ถ้าว่าติดหนึ่งอิลิศิวดลมีรางวัลปลอบใจให้เก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาท
เนาะ
โอ้ซื้อบางกลุ่มปิด
แต่ว่าหาพันแน่นอนล่ะ
แต่ว่าต้องให้ต้องให้ติด
อ่า
ติดมาแรกมันบ่
ต้องติดมาแรงติดหนึ่งมาแรงเท่านั้น
จิตหนึ่งมาแรงเท่านั้น
เดือกบอก
ยืนหนึ่งแม่นเขา
ยืน
ยืนประชุมไม่ได้
เออ
อุ้ย
ยาบอกละ
เกิดขึ้นเร็วมากเลยท่านผู้ชม
เดี๋ยว
ฮะ
ให้เท่าไหร่ก่อนให้เท่าไหร่ก่อน
ฮะ
ให้เท่าไหร่
หน่วยอาบน้ำ
ฮะ
ให้เท่าไหร่มัน
ไปหาพัน
หาหาพัน้
โอ ยพูดอะ
รางวัลปลอบใจเก่าเลยกับสิบเก้า
พบคนป่า คนป่าอาบน้ำ
ซุปตาเนาะอาบน้ำก็มาสนใจเลย
เดี๋ยวเขากำลังอ่าน
ซุปตาเนาะซุปตา
เดี๋ยวจะนอนกับเซวิ่งกิ่งกันแน่นอนจะนอนกับเซวิ่งกิ่งกันแน่นอน
ท่านไปหมดเลย
ฮะไม่ได้สองคนเหรอ
เอาหน่อยหนึ่งอื้อ
ได้หน่วยก็พญาแหลมหน่อย
ขอสัมภาษณ์หนะครับพี่วัดขอสัมภาษณ์หน่อยครับ
บายบาย ครับ
จริงหรือเท็จ
จริง
จริงหรือเท็จ
ฮะ
วันนี้บอส
ระหว่าง
ได้บาทครับท่านผู้ชมครับ
อะไรนะ
ระหว่างมาลัยกับกองปริศนาจะสิเลือกอีหยัง
เอามาไลฟ์ซะกล้องพิจารณาเขายังค่อยพ่อขี่
คนละรายการนะ
เอา
คนละรายการเลย
เขายังค่อยพ่อขี่ฝากน้ำหลังจากบอสโจออก
อันนี้คนละรายการร่วมกันแม่น
ศิวดลมีโปรเจกต์ใหญ่
ไอ้
ใส่สิ้นสิ้นปีนี้
ยังอีก
ใช่
ผลงานเพลงใหม่ของศิวดลครับ
โอ้
ครับผม
นี่ครับเป็นแฟนไฮเดบอลอ่ะ
เอาบอแพนที่เป็นไฮ
เออ เออ
นะ
มือใดมือใด
ถ่ายเอ็มวีวันที่ 16ที่บุรีรัมย์
ยี่ห้อยังครับ
อันนี้ อันนี้มีโปรโมชั่นป่ะครับพี่วัด
ยี่ห้ออะไรครับ
โปมีทุกอย่างมีนั่นมีนี่
เกมอีกมีอีกบ่เกมไหมเกม
เกมเกมเกมที่ว่าให้เล่นได้ไหม
มีเกมก็มี แต่อันเนี้ยเดี๋ยวจะเปิดตัวศิลปินยักษ์ใหญ่
อยากไง
คืออ้วนตัวอ้วน
อย่าว่าเอาดาวันมาแสดง
ใหญ่ก็นั่นอีก โอ้ย เบอร์ต้นๆฮอตฮิตมาแรง เดี๋ยวจะบอกอีกทีหนึ่ง
เป็นเป็นพระเอกเอ็มวีเองสิเป็นบ่
พระเอก MV ครับ
อืม
อยากใหญ่ก็ดาวันอีก
แสดงว่าเป็น
ไอ้เหี้ยคนละไง
แค่ก็
จริงหรือเท็จ
ไงตัวอย่าง
ผลงานเพลงเอาโบแฟนจะเป็นให้
เจ้าสิเลือกอีหยัง
คนละรายการเลยว่ะโอ้
เอา
ตันทางรถเขาเจ้าที่เขาเจ้าออกมาได้ตีนะ
เอาอีนี่หน่อยไปใส่นี่อีหน่อย
เอ้า
ระวังบัตรของสาวน้อยเพชรบ้านแพง
กินไอติมแล้วมันกินขนม
เอ้า
จะสิเลือก
เออกินขนม
เพิ่นก็สิว่าเพิ่นงามนะเพิ่นบ่ปาดนะเพิ่น
สาว
เล
บ่ได้แท้
ว่าว่า
ือก
ถ้า
แล้วบ่เดี๋ยว
สบู่อิงก่อน
บ่
เดี๋ยวเดี๋ยวบ่ว่าตัวแขวปลอมสิเฮีย
บ่แม่นแก้วปลอม ถ้าท่านี่งัดไปซิเด้บ่ได้แท้มันอมข้าวหมากเด้อ
โอ้ รถมารถมาโอ้
โอ้ย
อ๋อ
อ้าว
ใจละ
สารคดียังนี่
เอาวงแตก
สารคดี
เด้
แตกปุง
สารคดี สารคดี
บังไรเดียว
สารคดี
สารคดี
โอ้ย
ว้าย
ว่าไปดูอินเดีย
ต้องบีบแต่ครับ
ไอ้ช่างเขาบีบให้เจ้าไหมเราบีบให้เจ้าว่าหันน่ะ
นาคือหยัง
สองเทือสารพระภูมิ
ก็แรงอยู่นะ
ไม่แรง
อืม
ถ้าแรงแรงกว่านี้
สารพระภูมิเนี่ยหน้าไม่แดงเท่ามึงเลย
ประตูรถทิพล้อปึ้งรถ
โอ้ยยังไม่ต้องหองานงิ้วเฮ้ย
ข่อยต่วยเกิน
ไปแก้ม
ข่อยต่วยหลายเกิน
ไปแก้ม
แม่แก้ม
ยังไม่ต้องหองานงิ้วเฮ้ยไม่ต้องแต่งหน้าเด้
ข่อยต่วยหลายโพดมันเอาออกบ่ได้
กูบอกแล้วว่าจะดับไฟแตง
ต่วย
เอาผมยาวหมอนผม
ต่วยหลายโพด
มึงบ่มีบ่แม่นติละ
ฉันมีอยู่เอา
เอาไปแม่
เอา
อันนี้อย่างนี้
หมอน
หมอนผม
ผู้ใดบ่ทันมีหมอนผม
โอ้ยแต่ละมือ มีมึงหมอนผมมาเนี่ย
กูเมียเด้
หมอนผมก็ว่ามีคือว่ามีผม
เป็นตะขอเขียนเขียวมันเนี่ย
อ่า
เอา
เอออีปอบบ่มีน้ำหมู
พี่ภาพ
ผม
หมอนผม
หมอนผม
อุ้ยฉันไม่มีนะ
อะ
ใช้ได้หรอ
ได้ ฉันเคยทำ
กิโล
ฉันเคยทำนะเชื่อไหม
ทำให้กูดู
จริงๆ ฉันเคยทำนะ
เออ
ทำให้ดูนะตอนเย็น
แต่ว่าพอเห็ดปูมาเสียบอว่าสามารถกลุ่มหัวเสียเลยตัวว่าแบบนี้แค่นั้น
ธรรมดาให้ยืนเทียงอยู่แล้ว
อะมือแรกใส่สีเลยมือแรกใส่สีเลยเบิ่งใส่เก็บไว้
แมน สองอันเท่าไหร่จ๊ะ
โอ้ยจะมีแต่เรื่องอยากความบ่นี่ม่วนๆกันครับพ่อแม่พี่น้องครับผม สวัสดีครับคนน่าจะรวยน้ำกันนะครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
ตอนนี้เขาจะเป็นน่าจะรวยเพชรบ้านแพง
โอ้ย
เขาจะเอื้อนมาให้มันเบัดทุกคนนะดูตีเขาจะเปลี่ยนทุกคนให้เป็นคนน่าจะรวยเบัดเท่านั้น
มันสิบ่มวนปะโทบ่
ม่วนแล้วเนาะ
ตั้งแต่มาสองคนก็ยังมวนตัวตาย
อายวาย
ถ้าสร้างเขาหมัด
สามเลยได้สามสามสามมือมือกีตาร์ผู้หนึงรวมมือกีตาร์เป็นสาม กับบรรยากาศนะครับผมเนาะนี่ติดสติ๊กเกอร์ใหม่ครับผมอังเปาลำเพลิน OFFlCAL นะครับผมนี่เป็นไงครับพ่อแม่พี่น้องครับนี่ครับเฮากะสิเดินทางไปนะครับวันนี้ ต่อเนื่องครับผมต่อเนื่องนะครับพ่อแม่พี่น้องครับขอนทยางกูลครับผม เสียงบ่มีแต่ว่ารับบทเป็นคนขับรถ
อันน้องกดโทรมาครับ
ให้ครับผมพ่อแม่พี่น้อง
เด็กกดนี่ว่าไอ้ไอ้เพิ่งมาหับไอ้ไอ้ไอ้ฟูกำลังสิไปนี่
อันฮับเลยก่อน
มาหับพระเจ้าอยู่งานนี่แหละ
โอ้อันไอ้ไปพักรีสอร์ทป่ะ
แมนมันคือนายล่ะ
โอเคโอเคพี่โอเค
ออกออกไปนี่ออกบ้าออกจากเลยไป
ฮอดใช้ฮอดใช้
ออกแล้ว
คุณละใกล้ฮอดก็จังโทรหากันสิได้วางแผนถึงสิไปหับไปคุณจังไง
เอาไอ้ไอ้ฟุกกะลาติ
บ่ไอ้ฟุกก็เฮ็ดงานปกติเรื่องติดขนตาแต่งหน้าหวานฉ่ำอยู่
บ่นะ อืม
เอาอันคือแล้วแล้วคือเอาอันอันตอนเจ้าของก็ไปหาเขาเป็นของก็หอด
ไอ้มาหับตะโดนแล้วเขาเจ้าถ่ายคลิปอยู่เขาเจ้าเลยบ่ขึ้นรถ
เสียงหายตัวกดโทรมา
เสียงหาย
<laughs>
โอเค โอเค ว่างเลยล่ะ
ปึ๊บถูกเฮ็ดแนวนี่ปึ๊บก่อนออกเข้า YouTube ไหม
ต้องกดเข้ามาเตะ
โอเคครับผม
กลับมาไปครับ
ครับมาแล้วบ่ครับพ่อแม่พี่น้องครับผม เสียงมาแล้วบ่
เสียงมาไปเนาะครับ
เสียงมากดหนึ่งเอากดสองเอาใหม่เอาใหม่กดสองไม่เป็นไรกดสามกดสาม เอากดสี่ดีกว่า
อิหยังเนี่ยพี่กอบ
ก็เห็นหน้าพี่ควรเลยไหมเนี่ย
เมื่อคืนลาครับ
ลายกี่วัน
ลาลาแค่เมื่อคืนเดียวเหมือนแรงก็พอกันแล้วครับ
เออ
เดินทางก่อนนะครับ บ๊ายบาย
เดินทางปลอดภัยนะคะที่รักป้าป๋า
ขอบคุณครับ พอกันมือแรงนะครับ
ลบลบจากป้าป๋าป้าป๋าเหยียบ
คนกดกดสามกดหนึ่งกดสองกดสาม
หนึ่งสองสามแล้วครับ เมื่อเมื่อกี้น้องกดโทรมาครับ
ครับผม
ยังกดออกเดินทางแล้วนะครับสิเป็น
ถามข่าว ถามข่าวกัน
รัดกันอยุโคราชนะครับบ๊ายบายครับเป็นรัดกันอยุโคราชเลยโทรเช็คกันครับว่าเดินทางไป
อืม ว่าเป็นจั่งใด
เฝ้าไรก็ได้นั่งไลฟ์สดซะ
เอออะไรสดก็เก็บสูงไปอีกส่วนหนึ่ง
ผมเหลืออีกร้อยเก้าสิบห้าชั่วโมงนะครับ
ปลาดุกเอียงปลาดุกแก้มแดง
ผมสมควรนั่นครบตั้งแต่โดนแล้ว
แม่นครับ
แต่ผมก็บ่ครบเทีย
ปีฟุก มื้อคืนได้นอนบ่มื้อคืนนอนอยู่ครับ
ไปทุกเกียมเดียว
มื้อคืนนอนจน อั่นเผียจูบ่ปลุกครับ
ตกไปคนละสองเพลงยั่ว
ฮะ
โดน
ๆโดนไปคนละสองเพลง
เพลงไหน
ของพี่เพลงอัน เพลงพี่วัดกับเพลงกับเพลง
เจอ
โอ้ยมีแต่คนนอนอยู่เยอะกัน
บอกบ่แม่นบอกกันไว้แล้วว่า เออปลุกเด้อป่านนี้ฮอดเพลงเพิ่นแล่นไปผู้เดียวบัดนี้บ่ปลุกเฮาเฮานอนอยู่อุตส่าห์เฮาไปนอนเต็นท์นำเลยเด้ไปนอนอยู่เต็นท์นำกันเด้
ผู้สาวบอกว่าเจ้าไปนอนน้ำไอจูเด้อกดว่าอยู่ว่าเด้
เออ เออ
เห็นมันนอนแสบเนาะ
เบอร์นี่มันละยาดว่าอยาก
บ่แม่นบ่แม่นดอกลืมเจ้าของฟ้าว
โกนตาตามอยู่
โอ้ยเว้ยกำลังแทนที่สิปลุกกันจักหน่อยก็สิกิดนิดนึงก็ได้ดอกว่าซั่นดอกว่า
กดมันสั่งไว้ผมนี่เดี๋ยวผมสิบอกเขาเจ้าไปกลางเต็นท์ติดอยู่ว่าซั่นกับไอ้ฟุกไปอยู่นำ
อืม เออ
สุดท้ายเลย
สั่งความไว้สุดท้ายเอาไปอยู่นำกันกับบ่ปลูกกันคือเก่า
บ่ปลุกคือเก่า <laughs> หอบหมอนนะบ่ผมไปว่าหอบหมอนนะบ่ผมไปอ้อมบ่บ่ปลุก
ใส่สุดแล้วแล้วลงไปแล้วลงมาเอาเรื่องปลุกมันขึ้นไป
เพิ่นยังว่าเพิ่นอยู่ผู้เดียวซะเด้ผู้นี้
สิมาปลุกกันปลุกเพลง